ครับ สวัสดีครับ ตอนที่นี้เขาสิมาลองติดหลังจากติดเครื่องหลังจากเฮ็ดใบวาวเนาะ อันนี้เจ้าของรถครับเสียซิมนะครับ เสียซิมบ้านเรา มาฟังเสียงกันนะครับ แล้วว่าสิเชิมๆจะน้อยนะครับ <laughs> โอ้เจ้าเดียวว่ะ
เดียวครับ
ป้าด
มา
เดี๋ยวเขามา run-in ไว้ก่อนนะครับฟรีเครื่อง run-in จังไหมสภาพนี่นะครับ พอได้ขี่เล่นนะครับ บิดยกบิดยกมีอันนึงนะครับ อะไรแต่งเนี่ยโคตรเทพนะครับ ท่อแป๊บ <laughs> ไอเดียสุดเจ๋งนะครับสุดเจ๋ง ไอเดียสุดเจ๋งของเฮียซิมแล้วนะครับ
ของแต่งครับผม
โอเคครับครับผม
ครับ
ครับถือใจไหมครับ ที่เดียวติด
ถึงใจครับผม
ที่เดียวติดนะ
เดียวติดเลย
ถึงว่าโบแรงกับแซงใจน้องได้นะครับ
<laughs>
<laughs>
แต่เสียงคนใจน้องไม่ได้นะครับ
ครับผม โอเคครับ ตามนี้ครับ สวัสดีครับ